เห็นสภาพสีผมตัวเองตอนนี้บอกเลยมันไม่ไหวจริงๆ ทนไม่ไหวแล้วกับผมที่สีไม่เหมือนกันรอบนี้จะย้อมผมด้วยตัวเองใช้ของแบรนด์
รอบ
schwarzkopf ที่ปุ้ยเลือกมาเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตที่เลือกหยิบตัวนี้มาเพราะเขาปรับสูตรใหม่ light สูตรบำรุงและล็อกสีผมให้ติดทนนานแพ็กเกจก็ปรับใหม่สูตรก็ปรับใหม่แต่ยังใช้งานง่ายเหมือนเดิมใช้
สี ที่ เอช แพ็ค ใช้
01 เทลงไปใน 02 ให้หมดเลยนะน้ำยาเขาหอมมากๆหลังจากนั้นก่อนที่จะใช้เขย่าเขย่าเขาให้เข้ากันก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวหวีได้เลยหวีของเขาที่ให้มาใช้งานง่ายมากๆครีมของเขาจะมีความนุ่มละเอียดที่ชอบสุดๆ
กลิ่น หลัง นะ หวี มาก
คือกลิ่นเขาไม่ฉุนเลยความที่เขาเป็นหัวหวีทำให้เวลาเราใช้งานคุมทิศทางได้ง่ายหลังจากนั้นหมักทิ้งไว้เลย
ด้วย หลัง
20-30 นาทีหรือจะรอดูสีออกให้ตามที่เราต้องการ
หรือ
หมักทิ้งเอาไว้ก็ไม่รู้สึกว่าแสบหนังหัวเลยนี่คือสีก่อนที่จะไปสระที่จะล้างปุ้ยจะขยำขยำให้ทั่วอีกรอบนึงจากนั้นก็ลอง
และ ก่อน หลัง
hair mask ที่เขาให้มาเลยตัวนี้เขาจะช่วยบล็อกล็อกฟื้นผมเสีย
สำหรับ บล็อก
ล็อกสีผม ฟื้นผมสวยให้ผมของเรานุ่มชุ่มชื้นและไม่แห้งเสียและยังช่วยล็อกสีผมให้ติดทนนานยิ่งขึ้นรู้สึกได้เลยคือผมไม่แห้งเสียเลย
ทำให้ และ ที่
และนี่คือสีผมที่ได้โดยที่ปุ้ยไม่ได้ฟอกสีผมนะสีที่ติดชัดและติดดีมากๆ
เป็น
และนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้แบบชัดเจนมากๆเป็นสีที่ออกแสงแล้วสวยจริงๆ
เป็น
ทุกคนดูผมสุขภาพดี ตอนนี้รู้สึกว่าชอบมากๆกับสีผมตัวเองนี่คืออีกหนึ่งสีที่ปุ้ยอยากจะแนะนำเลย
และ
เทรนผมสีน้ำตาลช็อกโกแลตตอนนี้กำลังมาแรงมากแสงก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยค่ะ
โดน
ส่วนตัวคือชอบทั้งโดนแสงแล้วก็อยู่ในที่ร่ม ใครอยากลองพิกัดในตะกร้าได้เลยนะคะ